ประกาศจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเรื่องปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดจากโรคติดต่อ ไวรัสจังหวัดภูเก็ตนะครับ ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบว่า ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม จนถึงวันที่ 19 มีนาคม จังหวัดภูเก็ตมีผู้ป่วยยืนยันโรค โควิด -19 จำนวน 5 ราย
จังหวัดภูเก็ตนะคะมีผู้ป่วยยืนยัน
และรักษาหายกลับบ้านไปแล้ว 2 ราย
5 ราย
นะครับขณะนี้
และใน 5 รายนี้ได้รักษา
กำลังรักษาอยู่ที่
แล้วก็ให้กลับบ้านแล้ว 2 รายนะคะ
ภูเก็ต 3 ราย ครับแล้วก็ทุกรายอาการอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีอาการรุนแรง
แล้วก็อยู่โรงพยาบาล1
โดยทั้ง 5 ราย
จำนวน28 ราย
นะครับรวมอยู่ในรายงานผู้ป่วยที่ยืนยันกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังโรค นะครับหรือที่เรียกกันว่า
แล้วก็มีผู้ที่
PUI นะครับ Patient
อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังโรคหรือ PUI นะคะ
Under Investigation เราคัดกรองบุคคลที่อยู่ในข่าย นะครับซึ่งจะต้องมี criteria 3 ประการด้วยกัน ประการแรก ต้องมีไข้สูง ประการที่ 2 ต้องมีไอและจาม ประการที่ 3 ต้องมีความเสี่ยงเช่น ตั้งแต่เราดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมนะครับ ประเทศที่ มีการแพร่ระบาดของโรค เพราะฉะนั้นการคัดกรอง ขณะนี้เนี่ยเราได้นำจำนวนคัดกรองมาทั้งสิ้นเนี่ย519 รายนะครับ ที่สำคัญ กลับบ้านไปแล้วครับ491 ราย ยังคงรอผล การตรวจในห้องปฏิบัติการอยู่ทั้งสิ้น 22 ราย ครับ ซึ่งในจำนวนทั้ง 5 รายดังกล่าวนะครับผมขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้นะครับ รายแรกนะครับเป็นผู้หญิงชาวจีนอายุ 32 ปี ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากเมืองอู่ฮั่น ซึ่งผลการรักษาหายเป็นปกติและกลับบ้านไปแล้ว มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 34 รายได้เก็บตัวอย่างสิ่งตรวจส่งตรวจเฝ้าระวังกักกันจนครบ 14 วันแล้วทุกคนปกติ นั่นหมายความว่าบุคลากรทางแพทย์และทางสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ต นะครับได้คัดกรองจนครบ นักท่องเที่ยวชาวจีนผู้นี้นะครับและก็ยังติดตาม นะครับไปอยู่ผู้ที่จะมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อต่อไป เราเฝ้าระวังมาจน 14 วันแล้วนะครับทุกคนปกติ ส่วน ผู้หญิงชาวจีนนะครับนี้ก็กลับไปประเทศจีนแล้วพูดง่ายๆก็คือหาย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มีการแชร์การโพสต์ต่างๆว่าเป็นแล้ว ต้องเสียชีวิต ไม่เป็นความจริงครับซึ่งในรายละเอียดในเรื่องของเทคนิคทางการแพทย์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับภายหลังจากที่ผม ได้ชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วนะครับท่านมีข้อคำถามใดๆ นะครับก็ผมก็จะเปิดเวทีให้กับท่านทั้งหลายได้ซักถาม เราไม่มีอะไรปิดบังครับ แต่เรามีความจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะรายงานแก่พี่น้องสื่อมวลชนได้ดังที่ผมได้กล่าวเรียน พี่น้องสื่อมวลชนไปในเบื้องต้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่าน รับรู้รับทราบแชร์ต่อๆกันไปตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับ ผมคิดว่าทำให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นการบั่นทอนกำลังใจนะครับ เพราะตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่ บนภาพฉายนะครับ เราคัดกรองมาแล้วครับล้านกว่าคนครับ ภายในเวลาเกือบ3 เดือนเราคัดกรอง ล้านกว่าคน ถ้าลองนึกภาพตามเลยครับว่าบุคลากรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนครับ ภายใต้ภาวะความกดดัน เขาเหล่านั้นมีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะต้องสัมผัส กับผู้ที่ เข้ามา ผู้คนที่เข้ามาหมุนเวียนในจังหวัดภูเก็ตเพราะจังหวัดภูเก็ตของเรานะครับ มีความแตกต่าง จากจังหวัดอื่น มีนักท่องเที่ยว จากทุกประเทศทั่วโลก เป็นล้านล้านคน นะครับ แต่ว่าบุคลากรทางแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นะครับสำหรับ รายที่2นะครับ เป็นชายชาวจีนอายุ 35 ปีเช่นเดียวกันครับเป็นนักเที่ยวจากเมืองอู่ฮั่น ผลการรักษาก็หายเป็นปกตินะครับแล้วก็กลับบ้านแล้ว ผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงมีทั้งสิ้น57 คนนะครับ และเจ้าที่ของเราก็ได้เก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจเฝ้าระวังกันจนครบ 14 วัน ผู้ที่มีสัมผัสเสี่ยงสูงนี่ก็ผลนะครับทุกคนปกติดีนะครับ ส่วนรายที่ 3 4 และ 5 นะครับเป็นครอบครัวของนักท่องเที่ยวจากประเทศเดนมาร์ก นะครับคุณพ่ออายุ 48 ปีคุณแม่อายุ 39 ปี และลูกอายุ 7 ปี นะครับซึ่งทั้ง 3 ท่านนี้นะครับอยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล อาการก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจากการสอบสวนโรคพบว่าผู้ป่วยรายนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 32 ราย ดำเนินการเก็บตัวอย่างส่งตรวจและไม่พบเชื้อ นะครับขณะนี้ผู้สัมผัสอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังกักกันให้ครบ 14 วัน กรณีดังกล่าวนี้ถ้าท่านผู้มีเกียรติท่าน พี่น้องสื่อมวลชน นะครับ คงจะได้ รับฟังการประชุม video conference จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่ง video conference มา ทั่วประเทศ นะครับ และท่านก็ได้สอบถามถึงเคสรายของ ชาวเดนมาร์ก นะครับ แล้วก็ผมก็ได้นำเรียน ต่อท่านรัฐมนตรีและก็ที่ประชุม ท่านผู้เกียรติที่อยู่ใน เวทีของ BCS ท่านคงจะได้ยิน นะครับ จากปากท่านรัฐมนตรี ที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ชื่นชม การทำงาน ของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ใช้ตัวแบบนี้ เป็นตัวแบบให้กับจังหวัดอื่นๆได้นำไปปรับใช้ ตามสภาพ นะครับ ขอความกรุณาทางทีมงานนะครับ ช่วยนำ 1. สนามมวยชั่วคราวและสนามกีฬาทุกประเภท ให้ปิดบริการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย 2. นะครับสถานที่ประกอบกิจการนวดแผนโบราณหรือแผนไทยโรงมหรสพ สถานบริการที่มีลักษณะตามมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติสถานบริการ 2509 และสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการนะครับ ให้ปิดชั่วคราว 14 วัน นับตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2563 นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ในบ่ายวันนี้นะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเพื่อพิจารณาออกประกาศจังหวัดภูเก็ตเพิ่มเติม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดชั่วคราวสำหรับสถานประกอบการอื่นๆ แล้วก็การออกประกาศมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 สำหรับกลุ่มผู้เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงต่างๆนะครับ และออกประกาศมาตรการสำหรับหน่วยงานราชการองค์กรรัฐวิสาหกิจสถานประกอบการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดการให้บริการและการจัดกิจกรรมของหน่วยงาน รวมไปถึงคำแนะนำในการปฏิบัติตัวตามสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในจังหวัดภูเก็ตต่อไป